สวัสดีค่ะ ชื่อทรายค่ะ วันนี้มาทำคลิปแบ่งปันวิธีการเปลี่ยนแรมบนเครื่อง iMac กันนะคะ จากประสบการณ์ที่ใช้งานค่ะ ใครหลายๆคนก็จะบอกว่าเครื่อง Mac อ่ะ มันไม่ค้างนะ มันไม่แฮงนะ แต่จริงๆแล้วมันก็มีอาการเหล่านี้บ้างค่ะ อาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นก็ตอนที่เราอ่ะทำงานเกินทรัพยากรเครื่องที่จะรับไหว อย่างเช่นทรายเนี่ยใช้ iMac รุ่นRetina 27 นิ้ว 5K ปี 2017 ค่ะ ก็คือมันจะมีแรมที่ติดมากับเครื่องประมาณ ถ้าจำไม่ผิด 8 กิก แต่ก็ทำงานอยู่บนเนี้ย บนแรมขนาดเนี้ยมาประมาณสัก 5 ปีแล้วอะค่ะ แล้วช่วงหลังๆงานมันก็เยอะขึ้น ซอฟต์แวร์มีการอัปเดตมากขึ้น อย่างเช่นใน 1 artwork ที่ทรายทำ ก็จะมี artboard ประมาณ 40-50 artboard รวมอยู่ในนั้น ทีนี้ทำไปก็ทำไปเซตไปทำไปเซตไปอยู่ดีๆ เครื่องก็ค้างแล้วก็ hang ขึ้นเป็นจอแบบนี้ ซึ่งไม่ใช่ครั้งแรก แต่ก็หลายครั้งเราก็รู้ว่าเราทำงานเกินที่ความจำของเครื่องจะรับไหวแล้ว เราก็เลยใช้วิธีเพิ่มความจำค่ะ ซึ่งเครื่อง iMac บางรุ่นเนี่ยจะสามารถเพิ่มความจำได้ แล้วการเพิ่มความจำของ iMac ก็ง่ายมากๆค่ะ ไม่ต้องยกไปที่ร้านแค่สั่งซื้อแรมมาแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้เลย ทรายซื้อแรมมาจากร้าน Memory Today ค่ะ สั่งมาจาก Shopee อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ ซื้อเองใช้เอง เพราะว่างานที่ทำอยู่มันเริ่มเยอะขึ้นแล้วเครื่องเริ่มไม่ไหวก็เลยซื้อมาเปลี่ยนเอง เดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนค่ะว่ามันง่ายแค่ไหน แต่ไม่ใช่ว่า iMac ทุกรุ่นจะสามารถเปลี่ยนแรมหรือเพิ่มแรมได้นะคะ ต้องไปเช็คดูก่อน เดี๋ยวทรายจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนี้ค่ะ ไปดูกันค่ะว่าเปลี่ยน iMac ไม่ใช่เปลี่ยน iMac จริงๆ iMac ก็อยากเปลี่ยนนะ แต่ไม่มีตังค์ ไปเปลี่ยนแรมก่อน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าง่ายมากๆ อันดับแรกนะคะ เรามาดูก่อนว่าเครื่องเราอ่ะมีแรมอยู่ที่เท่าไหร่ วิธีการก็ไปที่ปุ่ม Apple มุมซ้ายบนสุดนะคะ แล้วก็ About this Mac จากนั้นไปที่ Memory ค่ะ มันก็จะขึ้นว่าเครื่องเรามีแรมอยู่ที่เท่าไหร่ หลังจากนั้นเราก็สั่งซื้อแรมค่ะ หลังจากสั่งซื้อเสร็จแล้วค่ะ ประมาณ 3 วัน ของก็มาส่งถึงบ้าน ก็แกะดูกันค่ะ เขาก็แพ็คมาดีมากเลยนะ ห่อบับเบิ้ลมาอย่างดีเลย รู้สึกว่าเขาจะแกะซองมาให้เราด้วย แล้วก็เลื่อนๆออกมา แล้วก็มาตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อน มาค่ะ ตรวจเช็คแรมที่ซื้อมาใหม่เสร็จแล้ว ทีนี้ เราก็มาเปลี่ยนแรมกันโดยการ หมุนจอค่ะ ปกจริงๆแล้วในคำแนะนำของเว็บ Apple นะเขาให้เรานอนจอลงไปแต่ทีเนี้ยสายเคยมีประสบการณ์กับการนอนจอแล้วจอแตก ไม่ได้มันคือไม่ได้นอนแล้วจอแตกหรอกแต่ทำหลุดมือจอก็เลยแตก ก็เลยใช้วิธีหมุนเอาไม่ต้องนอนจอลงไปเนาะ วิธีการเปลี่ยนนะคะ อันดับแรกให้เราถอดปลั๊กหลังเครื่องออกก่อนค่ะ เพราะว่าตรงในช่องปลั๊กนะคะมันจะมี ปุ่มให้กดแล้วก็หาวัตถุอะไรแหลมๆนิดนึงแต่อย่าคมมากนะคะ กดลงไปตรงปุ่มเหนือปลั๊ก จากนั้นช่องฝาแรมอะค่ะ ก็จะถูกเปิดออกมา คือแค่กดกึ๊กเดียวนะคะก็หลุดเลย เปิดออกมาเสร็จมันก็จะมีช่องใส่แรมสำหรับรุ่นนี้ค่ะมี4ช่อง แล้วมันจะมีขาข้างๆค่ะ เรากดย้ำไป1ทีแล้วมันก็จะเด้งออกมา เสร็จแล้วก็ถอดแรมเก่าออกมาก่อน ทีนี้วิธีการใส่แรมใหม่ให้ สังเกตนะคะว่าถ้าความจุไหนเยอะกว่าให้ใส่ไว้ที่ด้านล่างสุดแล้วก็ตัวอื่นก็ไล่ๆขึ้นไป จริงๆการใส่แรมควรจะใส่เป็นคู่นะคะ แต่ทีนี้ตังเราหมดแล้ว <laughs> ซื้อได้แค่อันเดียว เพราะใส่อันเดียวมันก็ทำงานได้ค่ะ แต่ต้องเช็คบางรุ่นนะคะ บางรุ่นก็ไม่ทำงาน ทีนี้จากนั้นใส่เสร็จก็เสียบปลั๊กก่อนค่ะ ยังไม่ต้องปิดฝาเนาะ แล้วก็เปิดเครื่อง ดูว่าเครื่องเปิดติดไหม ถ้าเครื่องเปิดติดเรียบร้อยก็ค่อยปิดฝาจะได้ไม่ต้องเสียเวลาถอดไปถอดมา ก็เรียบร้อยค่ะ แค่นี้เองใช้เวลาน้อยมากๆในการเปลี่ยนแรมไม่ต้องหิ้วไปที่ร้านด้วย ค่ะ เป็นไงคะกับการเปลี่ยนแรมให้กับเครื่อง iMac ง่ายมากๆค่ะ เหมือนได้เครื่องใหม่ที่แรงกว่าเดิม เร็วกว่าเดิม โดยเสียเงินเพิ่มแค่นิดเดียวค่ะ ก็ขอฝากคลิปฝากช่องเอาไว้ด้วยนะคะ มือใหม่หัดเป็นยูทูบเบอร์ <laughs> ยังไงฝากกดทุกสิ่งอย่างที่สามารถกดติดตามได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เราจะแบ่งปัน ความรู้แบ่งปันเคล็ดลับเทคนิคที่เกี่ยวกับเครื่อง Apple แล้วก็โปรแกรมซอฟต์แวร์ต่างๆที่ใช้ในการทำงานค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ